มีที่มีเงินก็เกิดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับท่านนายก ท่านรองนายกสุทัศน์พงศ์นะครับและท่านตรีคลังนะครับท่านอาคม ท่านมีนโยบายให้เราเข้าไปดูแล SME แล้วก็ประชาชนนะครับที่ยัง มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินสภาพคล่องนะครับ หรือบางทีเข้าถึงได้ก็ต้นทุนดอกเบี้ยสูงจริงๆนะครับก็ให้เราเข้าไป แข่งขันในตลาดนะครับโดย SME หรือประชาชนบางส่วนในสภาพความเป็นจริงก็ยังพอมีที่ดินหรือหลักประกันอยู่นะครับแต่ไม่สามารถได้รับอนุมัติสินเชื่อด้วยต้นทุนที่ถูก เราก็เลยเกิดโครงการจริงๆเกิดมาเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับเป็นโครงการของธนาคารเองชื่อสินเชื่อตอนนั้นเรียกว่ามีที่มีเงินนะครับในชั้นนี้เนี่ยพอหมดสถานการณ์โควิดเราก็จัดตั้งเป็นบริษัทลูกของเราเอาสินเชื่อตัวเดิมนี่นะครับคือสินเชื่อมีที่มีเงิน เป็นการให้สินเชื่อโดยดูหลักประกันเป็นหลักนะครับด้วยดอกเบี้ยในราคาที่ต่ำ กว่าธุรกิจการให้สินเชื่อของ non bank นะครับเข้ามาปล่อยในสินเชื่อที่เรียกว่ามีที่มีเงินดูที่ดินเป็นหลัก หลังจากนั้นก็จะก้าวเข้าไปสู่ สินค้า product ตัวที่2ก็คือ ขายฝากนะครับซึ่งก็ได้รับ ผลกระทบมากนะครับคนที่เข้าขายฝากปัจจุบันก็ดอกเบี้ยแพงจริงๆ 15% 20% 30% นะครับก็เข้าไปทำธุรกิจขายฝากนะครับดอกเบี้ยก็เลขตัวเดียวต่ำๆนะครับเพื่อเข้าไปให้สินเชื่อนะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะทำสินเชื่อส่วนบุคคลด้วยครับเป็นระยะที่3ครับเราทำอยู่แล้วในออมสินเนี่ยประมาณปีละ10,000 ล้านนะครับการยก Product ตัวนี้ออกไปอยู่ในบริษัทลูกเนี่ยเราก็เชื่อว่า10,000 ถึง 20,000นะครับน่าจะประมาณ 20,000เนี่ยสามารถน่าจะทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะช่วยคนได้เป็นกอบเป็นกำต่อไปนะครับ
วันนี้เรามีปั๊มสหกรณ์อยู่ 600 แห่ง นะครับสมาชิกสหกรณ์เนี่ยรวมประมาณ 4 ล้านครัวเรือนนะครับซึ่ง ผมคิดว่าก็ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับอาจจะมีที่เป็นที่มรดกอาจจะไม่มีสภาพคล่องนะครับก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับว่ากลุ่มสมาชิกเหล่านั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมาใช้ Facility ในส่วนนี้อยู่นะครับแล้วรวมถึงลูกค้าเองด้วยนะครับต่อไปถ้ามีที่นะครับเข้าปั๊มแล้วเติมน้ำมันเติมเงินได้ด้วยนะครับ
ทิพยประกันภัยเองเราก็จะมีโครงการที่จะช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับแม้กระทั่งการประกันภัยเราก็มีประกันภัยที่เราเรียกว่าเป็น commercial insurance กับ public service insurance นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับเรามีโครงการที่เราเรียกว่าทิปปันสุขนะครับแม้กระทั่งเกษตรกรนะครับซึ่งมีความจำเป็นต้องมีการทำประกันภัยเราก็ให้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรมาแลกแทนที่จะจ่ายเป็นเงินนะครับ จะเป็นโรงแรมหรือร้านอาหาร ซึ่งเคยเป็นลูกค้าของทิพยประกันภัยหรือไม่เคยเป็นก็ตามแต่ในช่วงที่เจอวิกฤตโควิด ก็สามารถจะมาซื้อประกันภัยโดยจ่ายเบี้ยประกันภัยครึ่งเดียวที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เป็นคูปองมาให้ โครงการเหล่านี้ทิพยประกันภัยทำมาโดยตลอดนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการของ ESG ของทิพยประกันภัย ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่ทางออมสินมาชวนให้เรามาร่วมลงทุนในโครงการมีที่มีเงินนะครับ ซึ่งก็ตรงกับเจตนารมณ์แนวการดำเนินการของทิพย กรุ๊ป โฮลดิ้งส์อยู่ด้วยนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าโครงการนี้นะครับ ภายใต้3ประสานของ3องค์กรนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่มองเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็เชื่อว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้ และก็ตอบสนองนโยบายของแต่ละองค์กรได้เป็นอย่างดีครับ
ที่เราทำเนี่ยเราเอาความแข็งแรงของทั้ง3องค์กรใหญ่นะมารวมกันนะครับ ถ้าดู Synergy นะฐานลูกค้าเนี่ยออมสินมีฐานลูกค้า19ล้านคน ทิปมีลูกค้า8ล้านคนทางบางจากมีอยู่ 4-5 ล้านคน สาขาเนี่ยบางจากมีมากที่สุดนะครับปั๊ม 3,300 ปั๊มผมมีสาขาอยู่ 1,050 สาขาทิพยะก็มีสาขาจำนวนมากแล้วก็มี surveyor ด้วย
แล้วก็มีตัวแทนนายหน้าช่องทาง
เพราะฉะนั้น ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ synergy กัน ในชั้นต้นนี่อาจจะใช้สาขาออมสินไปก่อนหลังจากนั้นก็อาจจะใช้การยื่นขอสินเชื่อผ่านปั๊มก็ได้หรือผ่านตัวแทนนายหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องพัฒนาต่อไปแต่เราก็ มั่นใจนะครับเราทำสำเร็จเรื่อง การเข้าไปแทรกการเข้าไปแข่งขันให้ตลาดลดดอกเบี้ยแล้วเราก็จะทำต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ครับอย่างแรกต้องบอกว่าอันนี้เป็นโครงการนโยบายของรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นโครงการนโยบายของรัฐบาลท่านนายกท่านรองนายกท่านตรีคลังอย่างที่ผมบอก คนที่มาร่วมกับเราเนี่ยก็อยากจะมีความเป็นรัฐเกี่ยวข้องอยู่นะครับทั้งสองหน่วยงานก็เป็นหน่วยงานที่มีรัฐหรือรัฐะอยู่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทั้งฐานลูกค้าแล้วก็แข็งแรงเรื่องของจำนวนสาขาด้วยนะครับก็เลยมาร่วมกันนะครับ